สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคอยอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เสริม Math Analysis นั่นเอง วันนี้ค่ะ คุณครูจะขอขึ้นเรื่องของแผนภูมิ แผนภูมิคืออะไร เด็กๆรู้จักไหมคะ แผนภูมิก็คือการสำรวจข้อมูล การสรุปข้อมูลในรูปแบบของกราฟนั่นเอง วันนี้จะขอนำเสนอในเรื่องของแผนภูมิแท่ง อ่า จะนำเสนอในเรื่องของแผนภูมิแท่งนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า สี่สิบแปด เลยค่ะ ข้อ เจ็ดสิบสอง นะคะ อ่า เราลองมาทบทวนความรู้กันหน่อยสิว่ายังพอจำความรู้เดิมในเรื่องของแผนภูมิได้หรือไม่นะ เขาให้เด็กๆเนี่ยตอบคำถามโดยมีกราฟแผนภูมิแท่งมาให้ เป็นเรื่องของเวลาที่ใช้ในการวิ่งแข่ง อ่า เข้ารอบสนามเนี่ย ห้ารอบของนักเรียน ห้า คนนะคะ ก็จะมีนิ นิพา ยานิน สุพินโย โชติกา ชาดา นั่นเอง นักเรียน ห้า คนนะคะ ลองมาช่วยกันตอบคำถามซิว่าใครวิ่งเร็วที่สุด การที่เขาจะวิ่งเร็วที่สุดต้องใช้เวลาเป็นยังไงคะ ก็คือน้อยที่สุดใช่ไหม ก็ตอบแล้วค่ะว่าใครวิ่งเร็วที่สุด อุ๊ย ขออภัยค่ะ สุพินโย นั่นเอง ให้เด็กๆลองตอบคำถามทบทวนความรู้ตัวเองดูหน่อยนะคะ ดูซิ มีห้าข้อจะตอบได้หรือเปล่า ลองตอบดูนะคะ อ่ะ มาดูกิจกรรมของวันนี้ค่ะ หน้าที่ สี่สิบเก้า ยังคงเป็นเรื่องของแผนภูมิอยู่ วันนี้คุณครูจะสำรวจนักเรียนชายและนักเรียนหญิงในระดับชั้นป สี่ นั่นเอง มีทั้งหมด หก ห้องค่ะ มีทั้งหมด หก ห้อง ห้องที่ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม ถึง สี่ทับหก มีปริมาณ อ๋อ ขอโทษ มีสมาชิกหญิงกับชายไม่เท่ากันนะคะ แต่มีจำนวนนักเรียนเท่ากันหรือเปล่าของแต่ละห้อง ดูซิ สี่ทับหนึ่ง มีกี่คน มี ยี่สิบแปด คน ใช่ไหมคะ สี่ทับสอง มีเท่าไหร่ ยี่สิบแปด คนเหมือนกันเลย ต่อไปค่ะ สี่ทับสาม โอ้ มี ยี่สิบแปด คนเหมือนกัน สี่ทับสี่ ค่ะ ยี่สิบแปด คนเช่นกัน สี่ทับห้า สี่ทับห้า ก็ ยี่สิบแปด สี่ทับหก ก็ ยี่สิบแปด โอ้ ทั้งหมดเลย หก ห้องมีทั้งหมด ยี่สิบแปด คนเหมือนกัน แต่นักเรียนชายและนักเรียนหญิงเป็นยังไง มีจำนวนไม่เท่ากันนะคะ ทั้งหมด ห้า หก ห้องนี้ คุณครูให้เด็กๆ นำมาตอบคำถามนะคะ นำมาตอบคำถาม เจ็ด ข้อ เขาถามว่าห้องใดมีจำนวนชายมากที่สุด จำนวนนักเรียนชายมากที่สุด ดูสิ นักเรียนชายมากที่สุดคือ ห้อง สี่ทับสาม นั่นเอง ให้เด็กๆตอบคำถามตรงนี้นะคะ ตอบคำถามเสร็จแล้ว ให้ทำอะไร เป็นคำถามง่ายๆเลย ให้เด็กๆค่ะ ช่วยสรุป นี่ ข้อที่เจ็ด ให้เด็กๆเนี่ยนะคะ ช่วยสรุปแผนภูมิให้คอยหน่อย ทั้งหมด หก ห้อง เราจะสร้างอย่างไรดี ให้อยู่ในกราฟเดียว เราจะสร้างยังไงดี ก่อนอื่นเลยในการสร้างแผนภูมิ ต้องมีแกน x กับแกน y หรือแกนที่บ่งบอกถึง จำนวนชั้นกับจำนวนนักเรียนใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆก็จะสร้างภาพให้อยู่ในนี้ได้ทั้งหมด หก ห้อง ไม่ได้หมายความว่าเอาชายกับหญิงมารวมกัน สอง แท่งแบบนี้ไม่ใช่ เพราะตรงนี้มันไม่ได้บอกเลยว่า แต่ละห้องมีกี่คน ไม่บอกไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องทำแท่งที่หนึ่ง สี่ทับหนึ่ง อ่ะ ชายกับหญิง ต่อมา สี่ทับสอง คุณครูเปลี่ยนสีค่ะ สี่ทับสอง นี่ สี่ทับสาม นี่ เป็นต้น แบบนี้ ลองออกแบบให้คอยหน่อยซิว่า หนูจะทำแนวนอนแนวตั้งได้หมดค่ะ ขอให้เป็นแผนภูมิที่สามารถรวบรวมทั้งหมด หก ห้องอยู่ในแผนภูมิเดียวกันได้ อ่า ยากไหม ลองเขียนด้วยนะว่าต้องมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นอะไร จำนวนนักเรียนถูกไหมคะ ตรงนี้เป็นจำนวนนักเรียน ตรงนี้เป็นอะไรคะ ปสี่ทับหนึ่ง ปสี่ทับสอง แบบนี้ ไม่ยากนะ ลองทบทวนความรู้หน่อยสิลูก อ่า ต่อมา สุดท้ายกิจกรรมสุดท้าย ข้อที่ เจ็ดสิบห้า ให้เด็กๆตอบคำถามจากแผนภูมิเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่ง แผนภูมินี้เป็น อ่า การวิ่งอีกแล้ว หนึ่งร้อย เมตรของนักเรียน แปด คนค่ะ หนึ่งร้อย เมตรของนักเรียน แปด คน แล้วเขา อ่า ให้เด็กๆตอบคำถามค่ะ ถามว่าใครวิ่งเร็วที่สุดในนี้ ลองดูสิ โอ้ ได้แล้วค่ะ คือ มานู เพราะอะไรใช้เวลาน้อยที่สุด อืม แค่นี้เอง ลองตอบให้คอยหน่อยค่ะ มีทั้งหมดสี่ข้อ ห้าข้อ ข้อสุดท้ายเนี่ย วิ่งผลัดสี่คูณร้อย ถ้าเกิดเป็นการเลือกนักเรียน ควรจะเลือกใครเป็นอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ วิ่งผลัดสี่คูณร้อยรู้จักไหมคะ เป็นยังไง ก็คือวิ่ง วิ่งแบบนี้ แต่เป็นการต่อกันคนที่หนึ่ง ก็คือจุดเริ่มต้น คนที่สองมาต่อ คนที่สามมาต่อ คนที่สี่ก็ต้องวิ่งไปให้ถึงเส้นชัย ดังนั้นคนที่เร็วที่สุดควรจะเป็นคนที่หนึ่งกับคนสุดท้ายถูกไหมคะ อืม อ่ะ ลองวิเคราะห์ดูนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เรื่องของแผนภูมิแท่ง มีทั้งหมด อ่า กิจกรรมเท่านี้นะคะ คนที่เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ ส่งลงไปในห้องส่งงานเลย แต่คนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลาบ้างหยุดบ้างให้นักเรียนกลับมาส่งที่โรงเรียนในคาบในชั่วโมง เดี๋ยวคอยทวนย้อนตรวจให้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ